ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อ ใน พระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันพฤหัสบดี สัปดาห์ที่สอง เทศกาลธรรมดา ในบทอ่านบทแรกนั้น ในการถวายบูชาพระเยซูเจ้าทรงกระทำเพียงครั้งเดียว โดยพระองค์ถวายพระองค์เองเพื่อชดเชยบาปของประชากรทุกสมัยทั่วโลก และมีผลตลอดไป ไม่เหมือนกับสงฆ์ในพันธสัญญาเดิม พระองค์เป็นสมณะสงฆ์นิรันดร พระองค์ทรงอยู่กับพระเจ้าเพื่อเสนอวิงวอนแทนเรา ดังนี้พระองค์จึงช่วยทุกคนที่มาพึ่งพาพระองค์ให้รอด การถวายบูชาของพระเยซูเจ้าแตกต่างจากการถวายบูชาของ พระสงฆ์ของ พระคัมภีร์เดิม ก็คือพระคัมภีร์เดิมนั้นพระสงฆ์ก็ต้องฆ่าสัตว์แล้วก็เอามาถวายแก่พระเป็นเจ้า เป็นการ ถวาย พิธีกรรมที่ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่พระเยซูเจ้าซึ่งเป็นลูกแกะของพระเจ้า พระองค์ถวายพระองค์เพียงครั้งเดียว บนไม้กางเขน แล้วก็ไถ่บาปพวกเรา ดังนั้นเราจึงมีการถวายเครื่องบูชา คือบูชามิสาเนี่ยรำลึกถึงการ ที่พระองค์ถูกทรมานกลับคืนชีพและเสด็จสู่สวรรค์ ทุกมิสานะครับ ส่วนในพระวรสารเมื่อพระเยซูเจ้าจะไล่ปีศาจ มันกราบลงและร้องว่า ท่านเป็นบุตรของพระเจ้า แต่พระองค์กำชับมันอย่างแข็งขันไม่ให้มันแพร่งพรายว่าพระองค์เป็นใคร ที่ต้องกำชับก็เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาที่พระองค์จะต้องอธิบายให้โลกได้รู้ว่า พระองค์เป็นพระเป็นเจ้าอย่างไร ทุกวันนี้มันก็ทำงานอย่างขยันขันแข็งนะพี่น้อง มีคุณพ่อคนหนึ่งหลอกถามปีศาจว่า เมื่อเขาไปหลอกลวงมนุษย์เขาพูดอะไรให้คนตายใจ แล้วก็ไม่ต้องกลับใจ ปีศาจตัวหนึ่งก็บอกว่าข้าพเจ้าบอกเขาว่าไม่มีสวรรค์ไม่มีนรกนรก จงทำบาปตามใจชอบเถิด ตัวที่สองก็บอกว่า สวรรค์นั้นก็ไม่ใช่ ยากที่จะได้และนรกนั้นก็ไม่ใช่ยากที่จะไปถึง แต่ว่านรกก็ไม่ได้หนักหนาเท่ากับทุกวันนี้ที่เราคิด ส่วนตัวที่สามก็บอกว่ายังมีเวลาอีกนานก่อนที่แต่ละคนจะตาย จึงทำทำบาปไปเถิด เราจึงเห็นว่านี่นโยบายตัวที่สามนี่แหละก็คือที่คนตายใจคิดว่ายังมีเวลาอีกเยอะ บางทีตัวเองอายุยี่สิบปีก็ยังมีอีกสี่สิบห้าสิบปีข้างหน้าบางทีอายุเจ็ดสิบแปดสิบปีแล้วบอกว่ายังมีอีกสิบปี นี่คือการหลอกตัวเอง ดังนั้นเราจึงเห็นว่าการที่คิดว่าเรามีเวลาเยอะเนี่ย เราไม่สร้างบุญสร้างกุศล ถึงวันเวลาที่จะไปพบองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ย เราจะเอาอะไรไปเพื่อจะได้ ขอพระองค์รับเราเข้าสู่สวรรค์นะพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องให้มี ชีวิตที่งดงามดำรงชีวิตใน สันติ กับพระองค์และกับพี่น้อง แล้วก็ให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์